อยากออกรถฟรีดาวน์ทำยังไงนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการออกรถฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทไม่ต้องใช้เงินทำยังไงนะครับผม อันดับแรกเลยเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยคือ หนึ่ง ต้องไม่ติดบูโรนะครับผม การไม่ติดบูโรหมายถึง เราขาดส่งหรือส่งล่าช้าไม่เกิน สามสิบ วันนะครับ สิ่งที่เราผ่อนอยู่ เช่น พวกบัตรเครดิต บ้านหรือรถมอเตอร์ไซค์ที่เข้าร่วมกับบูโรนะครับผมที่ไฟแนนซ์เราเข้าร่วมนะ ถ้าแต่ว่าถ้าใครส่งล่าช้าไม่เกิน สามสิบ วัน อันนี้ยังถือว่าไม่ติดนะครับผม สอง รายได้ รายได้เพียงแค่เงินเดือนรวมทุกอย่าง สอง เท่าของค่างวดนะครับผม แค่นี้ก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ และข้อ สาม ก็คือ อันนี้บางคนยังไม่รู้นะครับผมสำหรับคนที่ไม่เคยผ่อนอะไรนะครับ เราสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้นะครับผม แต่เราห้ามห้ามเลยนะครับย้ำว่าห้ามไปเช็คเครดิตที่ไหนนะครับผม อันนี้เขาจะเรียกว่าติดแท็กซิ่งนะครับผม จะทำให้ไม่สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้นะครับผม สรุปมีแค่ สาม อย่างเท่านั้นนะครับ คือ หนึ่ง ไม่ติดบูโร สอง เงินเดือนสองเท่าของค่างวด และ สามสำหรับคนที่ไม่เคยผ่อนอะไรหรือไม่มีเครดิต เพียงแค่ไม่ไปเช็คเครดิตมั่วซั่ว หรือไม่ติดแท็กซิ่ง เท่านี้เราก็มีสิทธิ์ในการออกรถฟรีดาวน์โดยไม่ต้องใช้เงินได้แล้วนะครับ และสำหรับใครที่อยากหารถมือสองนะครับผม แนะนำมาที่เต็นท์เจ๊คำปุ่นยูสคาร์นะผม เรามีรถหลากหลายประเภทให้เลือกทั้งรถตู้ รถเก๋ง รถกระบะ รถ เอส ยู วี นะครับผม มีให้เลือก แล้วก็มีไฟแนนซ์หลากหลายไว้รองรับคุณทุกท่านนะครับผม แนะนำเต็นท์เจ๊คำปุ่นยูสคาร์แล้วเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ